ว่าไงพวก วันนี้ เราจะมาหาวิวไปถ่ายรูปกันนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้เราจะขึ้นไปที่ ตัว ลานจอดรถนะครับ ก็ขึ้นได้ก็เนี่ยนะครับ เลาะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีลานจอดรถอยู่อีกหลายจุดนะครับ แต่วันนี้เราเลือกจุดนี้ก่อน เพื่อที่จะเอาภาพ บางอย่างไปแปะทำเป็นโฆษณานะครับ โดยใช้รถ ตรงนี้ คือรูปทรงเหมือนรถ Toyota Supra นะครับ ครับ ก็ขับขึ้นไปครับ ค่อนข้างที่จะ อ้าว รถผมเสียศูนย์ละ เป็นหลายรอยเงี้ยไปส่งเคม นะครับ นี่เราจะเดินใกล้ขึ้นถึงชั้นบนแล้วนะครับ วิวก็จะเริ่มต่างไปนะฮะ นี่ ขึ้นไปเลยพักพวก ระวังรถระวังด้านหน้านี่น่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดนะ เรียงเป็นตับ นี่ครับผมจะเอามุมนี้ เหมือนเมืองทองธานีผสมกับ อะไรดีอะ นะครับ ช่างมัน เมืองทองธานีกับอะไร เราจะเอาป้ายมุมนี้ เพื่อจะเอาไปทำนะครับ แล้วเดี๋ยวเราอินเสิร์ตภาพ ของมุมนี้ ว่าเราพอเราถ่ายไปแล้วอ่ะ แล้วเราเอาไป ใช้ยังไง แล้วไป เป็นละภาพของ นะครับ ป้ายโฆษณา นะครับ เดี๋ยวจะเอา ไนท์สเก็ตไปลงไว้ในนั้นนะครับ ครับผม